มาต่อกันที่ภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะได้จัดโครงการฝึกอบรมและปฏิบัติในหลักสูตรเบื้องต้นการดำน้ำนะคะให้กับบุคลากรที่มีหน้าที่ดูแลทรัพยากรชายฝั่งทะเล อาจารย์นักศึกษาชีววิทยา และผู้ที่สนใจทั่วไปเพื่อช่วยเหลืองานด้านภัยพิบัติทางธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต ที่ศูนย์กีฬากรมการทหารช่างค่ายบุรฉัตรได้มีการฝึกปฏิบัติและอบรมหลักสูตรเบื้องต้นการดำน้ำเพื่อที่จะยกระดับความสามารถของบุคลากรในประเทศให้มีความรู้ความเข้าใจหลากหลายทั้งทางด้านชีวภาพและทรัพยากรธรรมชาติและให้มีความรู้ความสามารถในการเรียนดำน้ำที่ได้มาตรฐานตามหลักสากลภายใต้ชื่อโครงการการพัฒนาทรัพยากรบุคคลเพื่อความเข้มแข็งของประเทศในด้านทรัพยากรธรรมชาติและการช่วยเหลือประชาชนเมื่อเกิดภัยพิบัติตามธรรมชาติทางทะเลสำหรับโครงการนี้ทางภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรได้เล็งเห็นความสำคัญทางด้านภัยพิบัติธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาดังนั้นเพื่อเป็นการพัฒนาบุคลากรต่างๆที่มีอยู่ในประเทศเพื่อให้ได้รับความรู้ความเข้าใจในการดำน้ำเพื่อช่วยเหลือตนเองและประชาชนเมื่อเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติทางทะเลและก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมเศรษฐกิจธรรมชาติโดยเฉพาะทรัพยากรธรรมชาติทรัพยากรบุคคลของประเทศอย่างแท้จริงดังนั้นจึงได้มีการจัดโครงการฝึกอบรมและปฏิบัติหลักสูตรเบื้องต้นการดำน้ำ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากชมรมกีฬาทางน้ำศูนย์ส่งเสริมการท่องเที่ยวและศูนย์กีฬากรมการทหารช่างค่ายบุรฉัตรการฝึกอบรมครั้งนี้มีทีมวิทยากรผู้เชี่ยวชาญได้ให้ความรู้ความเข้าใจกับผู้ที่เข้ารับการอบรมนำโดยพันเอก Suchart Chantrawong ผู้ครูผู้ฝึกสอนด้านการดำน้ำและยังมีคณะครูซึ่งเป็นครูผู้ช่วยผู้ฝึกสอนอีกกว่า สิบ คนที่ให้คำแนะนำและฝึกสอนเทคนิคต่างๆในการดำน้ำอย่างถูกวิธี สำหรับผู้เข้ารับการฝึกและอบรมครั้งนี้จำนวน ห้าสิบเจ็ด คน แบ่งเป็นสองรุ่น รุ่นแรกนี้มีผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน สามสิบเอ็ด คน ฝึกและอบรมในวันเสาร์และอาทิตย์ ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สำหรับรุ่นที่สอง มีผู้เข้ารับการฝึกและอบรมจำนวน ยี่สิบหก คน ฝึกและอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก เมษายนที่จะถึงนี้
กิจกรรมที่ดำเนินงานอยู่นี้เนี่ยคือการพัฒนาทรัพยากรบุคคลเพื่อความเข้มแข็งของประเทศในด้านทรัพยากรธรรมชาติและการช่วยเหลือประชาชนเมื่อเกิดภัยพิบัติธรรมชาติทางทะเลเป็นกิจกรรมซึ่งคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากร โดยภาควิชาชีววิทยาเป็นหน่วยงานหลัก และก็มีหน่วยงานสนับสนุนคือชมรมกีฬาทางน้ำ ศูนย์ส่งเสริมการท่องเที่ยวและศูนย์กีฬากรมการทหารช่าง ได้ให้การสนับสนุน โดยการสนับสนุนในครั้งนี้เนี่ยได้รับความกรุณาอย่างมากจากท่านเจ้ากรมการทหารช่าง และท่านผู้บัญชาการกองพลทหารช่างนะคะ ให้ทำให้เกิดกิจกรรมดีๆอย่างนี้เกิดขึ้น กิจกรรมในด้านของการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับเรื่องการทางธรรมชาติวิทยาและการดำน้ำเนี่ย วัตถุประสงค์หลักจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อที่จะพัฒนาบุคลากรในประเทศไทยเราเนี่ยให้มีความรู้ความสามารถให้ยกระดับด้านของ การ มีความรู้ด้านธรรมชาติวิทยาแล้วก็สามารถที่จะมี skill เกี่ยวกับเรื่องของการดำน้ำ ในปีนี้เนี่ยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยจัดงบประมาณไว้ให้เราเนี่ยถึงสองรุ่น รุ่นที่หนึ่งนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ หก มีนาคม จนกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมเนี่ยเป็นรุ่นแรก แล้วก็เราก็เรียกในในในลักษณะของการพัฒนาบุคลากรในด้าน การดำน้ำขั้นต้นว่า Open Water สำหรับรุ่นที่สองเนี่ยจะ ดำเนินการใน เดือนเมษายน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ในในรุ่นนั้นเนี่ยเราได้ผลิตบุคลากรไว้สำหรับขั้นต้นไว้เยอะพอสมควร ก็ก็ได้พัฒนาขึ้นมาเป็นอีกรุ่นหนึ่ง เป็นรุ่น Advanced นะคะ ก็เป็นการดำน้ำขั้นสูงขึ้น การผลิตพัฒนาบุคลากรเนี่ย ซึ่ง ลงไปทำงานอยู่ใต้ทะเลได้ ไปช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยได้นะคะ เท่าที่เราเคยผ่านมาเนี่ยเรามีผู้ประสบภัยพิบัติทางทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้บ่อยๆ สำหรับบุคลากรที่สำคัญที่สุดใน กิจกรรมครั้งนี้เนี่ยคือท่านพันเอก Suchart Chantrawong นะคะ ท่านเป็น หัวหน้าครูฝึก แล้วก็เป็นผู้ให้ความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ นักศึกษาที่มาโรงเรียนจะต้องเรียกว่านักเรียนนะคะ ก็จะได้ความรู้อย่างเต็มที่ท่านดูแล ทั้งด้านของ ความรู้และความปลอดภัยไปพร้อมๆกันนะคะ ต้องในกิจกรรมที่ผ่านมาเนี่ย เราได้รับ ความอนุเคราะห์จากท่านมาโดยตลอดตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แล้วล่ะค่ะ จนกระทั่งถึง สองห้าห้าสาม เนี่ย